เนี่ยแล้วตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีค่ะร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะวันนี้นะคะแม่ค้ามาแนะนำนะคะแล้วก็มาชี้แจงในเรื่องของยางนะคะตระกูลสมใจสมใจ X1 และสมใจ X2 นะคะเมื่อ มีคนถามนะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไงระหว่างสมใจ X1 และ X2 นะคะสมใจ X1 นะคะจะเป็นเนื้อนิ่มค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อนิ่มนะคะ มันมีทั้งหมด5สีนะคะมีรูเล็กด้วยนะคะจะเป็นเนื้อนิ่มนะคะอันนี้หยิบมาให้ดู3สีนี้ก่อนนะคะ คลิปที่แล้วนะคะบอกไปว่าเนื้อนิ่มกับเนื้อหนึบแตกต่างกันยังไงนะคะ มีคนสงสัยว่าแตกต่างกันยังไงมันเป็นเนื้อนิ่มกับเนื้อหนึบนะคะเวอร์ชัน1นะคะหรือว่า X1 นะคะจะเป็นเนื้อนิ่มค่ะ ตัวเนื้อยางนะคะนิ่ม รูใน5มิลค่ะแล้วก็มี4มิลนะคะเป็นเนื้อนิ่มเนื้อยางจะเป็นเนื้อใสนะคะ เป็นยาง2ชั้นค่ะแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆอาจจะเรียก3ชั้นก็ได้เพราะว่ามีขีบขาวนะคะตัวยางนะคะจะยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะคะก็เปลือกบางยางหนาค่ะ ตามนี้นะคะมี13 14และ15มิลนะคะรู5นะคะที่แม่ค้าเอามาโชว์นะคะ รูสีก็เช่นกันนะคะจะมีสีแดงและสีเทานะคะ14และ15มิลส่วนตัว X2 นะคะจะเป็นเนื้อหนึบหนึบยังไงตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเนื้อยางรู5มิลนะคะขอบบางยางหนาเหมือนกันยางจะเป็นสีเนื้อขุ่นหน่อยนะคะ มีความแน่นค่ะของเนื้อยางนะคะหนึบในที่นี้ก็คือมีเนื้อยางเยอะและแน่นขึ้นมันไม่ได้ออกแนวแข็งนะคะแต่ว่ามีความแน่นของเนื้อยางมากยิ่งขึ้นนะคะ ยางใสก็จะเป็นเนื้อนิ่มค่ะ ส่วน ยางหนึบก็จะเป็นสีขุ่นนะคะลักษณะตามนี้ ตัว X2 ก็จะมี14และ15มิลนะคะทำไซส์และสีเพื่อไม่ให้เกิดความงงนะคะ มีสีดำ14และสี15เป็นสีน้ำเงินนะคะส่วน ตัว X1 นะคะก็จะเป็น13จะเป็นสีม่วงค่ะ14จะเป็นสีดำแล้วก็15จะเป็นสีน้ำเงินส่วนรูสีนะคะจะเป็น14สีแดงแล้วก็15จะเป็นสีเทาค่ะ จะเป็นตามนี้นะคะก็มันเป็น2รุ่นนะคะเนื้อนิ่มกับเนื้อหนึบนะคะมีความแตกต่างในเรื่องของเนื้อยางในเรื่องของสีขุ่นกับสีใสอย่างนี้ค่ะ ในเรื่องของการใช้งานก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะเนื้อนิ่มเวลาเราขึ้นยางนะคะมันก็จะมีความให้ตัวมีความนิ่ม ขึ้นยางง่ายอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เนื้อยางจะใสส่วนยางที่เป็นตัวที่เป็นเนื้อหนึบก็คือตัวรุ่น X2 เนี่ยนะคะ มันจะมีความ หนืดมากกว่า มีความแน่นของเนื้อยางนะคะ มันก็จะมีความแรงที่แตกต่างนะคะ เวลาแรงดีดออกไปอย่างนี้นะคะ เวลาเราสั่งสินค้านะคะ ทางออนไลน์หรือโทรสั่งหรืออยู่ในเฟซในเพจในไลน์อย่างนี้นะคะ แจ้งมาค่ะว่าต้องการเนื้อนิ่มหรือว่าเนื้อหนึบหรือว่าจะเป็นสมใจ X1 หรือ X2 X1 คือเนื้อนิ่มค่ะ X2 จะเป็นเนื้อหนึบนะคะ ตามนี้เพื่อไม่ให้งงนะคะ เวลาเราสั่งของและแม่ค้าขอแนะนำนะคะ เพจของทางร้านนะคะ เพจของทางร้านชื่อเพจว่าร้านลุงผู้ใหญ่สมใจนะคะเจคิตตี้แล้วก็เบอร์โทร 0867604679 อย่างนี้นะคะ รูปโปรไฟล์นะคะจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะคะ รูปโปรไฟล์ของเพจเรานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีรูปแม่ค้าเป็นรูปหน้าปกอยู่นะคะ อันนี้เป็นเพจแท้เพจของเรานะคะ เพจก่อนหน้านี้โดนแบนบางคนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ search ไปไม่เจอนะคะ ทักข้อความไว้ไม่เจอหาไม่เจอ ก็ไปที่เพจใหม่นะคะ ชื่อว่าเพจร้านลุงผู้ใหญ่สมใจเจคิตตี้นะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปโอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้เลย ส่วนใครที่งงนะคะ ยังงงในเรื่องของสีหรือว่าความหนึบความแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือความนิ่มโทรมาได้จ้ะ โอเค ขอบคุณนะคะ